นะครับท่านนายกเทศมนตรีหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจมอบใบประกาศเกียรติบัตรนะครับให้กับผู้ที่วิ่ง 1-5 นะครับ
เดี๋
รอบ
ยวเสร็จแล้วถ้าไงขอทีมงาน
นะครับสำหรับฝ่ายชายนะครับเพื่อออกมารับเกียรติบัตรจากท่านนายอำเภอโนนสูงนะครับ ท่านนายกมายืนข้างๆท่านนายอำเภอฝั่งนี้ดีกว่าครับ ท่านรองนายกท่าน สาธารณสุขอำเภอนะครับ นั่นนะท่านปิติพงษ์จิตดีครับ อันนี้ใช้เวลา 14 นาทีเสียงปรบมือด้วยนะครับท่านแรกเลยเป็นท่านแรกนะครับ
น้องเป็น อยู่บ้านหนองเครือชุด
หนองกระชุดนะครับ
นะคะตำบลลำคอหงเนาะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมาก
สุดยอดมากค่ะ
ครับคุณสุริยะนะครับวิงประวัติครับ
อันนี้จากชมรม
จากทีมกีฬาผู้สูงอายุนะครับ ทีมชาติอาวุโสด้วยนะครับ
สุดยอดนะคะปรบมือดังๆให้เป็นกำลังใจนะคะท่านจะไปสู้ต่อ
ต่อไปนะครับคุณคันธรัตน์นะครับเอี่ยมเอมครับ อันนี้ตัวแทนภาค 3นะครับสำหรับกีฬาผู้สูงอายุนะครับ อันนี้มีรางวัลการันตีทุกท่านนะครับ ท่านสมชัยทวีกลางครับ นี่วิ่งมาถึงแล้วต้องวิ่งออกไปรับเมียนะฮะ
กลัวเมีย
กลัวเมียมาไม่ถึงเส้นชัยแล้ว
มาไม่ถึงเส้นชัยนะคะสุดยอดค่ะ สุดยอดสามีนะสุดยอดสามีนะ
นะครับ
แหวดอย่าไปหาใหม่เด้อนี่สุดยอดนะเด้อเนี่ย
ท่านร้อยตำรวจเอกมานพนะครับสกุลรัตนเศรษฐ์ครับอันนี้ตัวแทนภาค 3 เช่นเดียวกันนะครับจากทีมกรีฑาครับ
สุดยอดทั้งห้า
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นฝ่ายของสุภาพสตรีนะครับท่านแรกนะครับท่านสมพรนะครับเพ็ญวิสาภาพงศ์ครับ อันนี้ตัวแทนภาค 3 เช่นเดียวกันนะครับตัวแทนภาค 3 มาเยอะมากนะวันนี้นะครับ คุณรัตนานะครับสกุลรัตนเศรษฐ์ครับ ตัวแทนภาคที่ 3 อันนี้สูงอายุด้วยไหมไม่ใช่ใช่ใช่ไหมครับสูงอายุใช่ไหมฮะ
กลุ่มสูงอายุนะคะตัวแทนภาค 3
ต่อไปนะครับท่านชัชดาเต็มปิติกูลนะครับรองนายกเทศมนตรีนี่ท่านก็เป็นตัวแทนแล้วก็
ตัวแทนภาคไหน
ภาค 3 ครับ คนอื่นอยู่ภาค 3หมดต้องอยู่ภาค 3 ตัวแทนตลอดนะเป็นนักวิ่งนะครับ
สุดยอดนะคะ ต่อไปให้อ่านชื่อลูกตัวเองใช่ไหม
ครับ
คุณสุวรักษ์ชิ้นเจอหอค่ะ
นามสกุลนี้ไม่ต้องห่วงครับได้ทุกกิจกรรมนะฮะ
ลูกสาวค่ะลูกสาว ได้ทุกกิจกรรม
ไม่กิจกรรมใดก็กิจกรรมหนึ่งต้องมีชิ้นจอหอนะครับ ต่อไปนะครับคุณฐานิตาชัยพิบาลครับ
ค่ะ
นี่ทั้งสวยและวิ่งเก่งนะครับ ฮะ อยู่สหกรณ์การเกษตรนะครับแล้วตอนนี้กำลังเปิดกิจการขายเครื่อง
อ๋อ ใช่ไหม
ทำพิธีเปิดวันที่ 16เอาได้
วิ่งเชิญค่ะ
นะฮะชุดนี้ทีมนี้นะครับที่ได้รับใบประกาศนะครับก็จะ
เรายืด
ไป จะเป็น พอไหมฮะ